ขออนุญาตไอ
แล้วครับโอ้จอ ของของท่านท่านสวทั้งสองท่านครับผมทั้งสามท่านครับผม
สังขารเป็นของสร้างบุญกรรมพระธรรมแต่งมาน้อง พระวินัยจัดแปลงอภิธรรมคัมภีร์เจ็ดประสูติตั้งจังปูนปันมนุษย์คน ผู้ที่รวย ผู้ที่รวยก็อย่าเฝ้าเก่งหล่นดูถูกอนาถา บัดเมื่อยามมรณะแม่นบ่เอาไปได้ บ่มีไผเสียวสร้าง งัวควายเงินหมื่น ติดไปน้ำโลกนา หักไปได้ตั้งแต่โต แม่นสิมีโจโก้พ่อหมื่นแสนกือบ่อาจถือไปน้ำปล่อยวางไล่ไว้ พระจอมไตรตัดสียามเมามีชีวีได้ทำบุญแจกจ่าย บัดทภายภาคนาสวรรค์พุ่นเป็นที่สูงสาธุเด้อ พุทโธคำธรรมคุณสังโฆอุดหนุนเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงก็ดีเด้อในมือนี้ ผมสิแถมพรให้ ขออนุญาตปราดผู้รู้ยาคู่อยู่วัดเด้อหาผู้ขาปากพิษศพนบพิษเบี่ยงขาล้มปองเอาขึ้นบ่ได้เด้อสาธุ ผมสิแถมพรให้สิบประการนำส่อง
อ๋อคุณแม่ตะกี้ที่โอนมา
ขออัญเชิญพรทิพย์แก้วสีมาเว้าดอกทรงเสริม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามมันไหนนะคุณแม่ตะกี้เด้อ
พรหนึ่งนั้นยามพ่อแม่พี่น้องเดินทางไปเพิ่นนั้นมีจิตใจผ่องใสคือแก้วพรสองนั้นเวรกรรมจะได้ไหล
อ๋อได้ครับคุณแม่ตะกี้
เด้อ
พ่อประยุทธ์กับพ่อฮักผมเลย
พรที่สามขอให้ได้ผ้าแพร่ม่านหายละพายพังพรสี่นั้นยามยังอยู่เป็นมนุษย์นี่พรอันบริสุทธิ์จากพระอินทาธิราชให้แก
ไม่มีปัญหาครับคุณแม่ตะกี้
จำปาสีต้นพุ่นนะ
ต่อมาได้เลยครับ
ให้เจ้างามใสสุดแกงดาวดึงฟ้าพรที่หาจนกระทั่งถึงหกแม่นสิไปทางดินทินบริวารล้อมคอยเตโชกาเกินค่อนในเมืองลุมสาธุ
ท่านหนึ่งก็คือแปดสิบสองครับ จ้างเดินสายไปทีมสวที่สัน
สัพพพุยพญา หายให้หนีเสียงว่าพายพัง
อาจารย์นพถาม
เด้อพ่อแม่เด้อ พรเจ็ดนั้นถึงแปดก็ดีได้ฝูงตายายลุงอาคอยลำแยงเด้อเจ้าพรที่เก่าจนกระทั่งถึงสิบรวมไปถึงบุตรีและบุตรตาท่านผู้ฟังทางบ้านรวมไปถึงบุตตาผู้รูปงามสันแต้มจักขุตาสองกำงามกับป่านอินแตง
เกือบว่าได้ไปแจม
สมกับ พร
กล่องจะอยู่นอก
กิเลนทองได้ทรงให้พวกพ่อแม่พี่น้อง
นะ
ฟังอยู่บ้าน
สี่ร้อย
ให้รวยล้นคู่สุคนให้เงินล้านว่าแจนถงเด้อ
คนเหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้อีเด้อ
กองนะ อ๋อ พ่อกับแม่หนูชอบมากๆ
รวยหรือจนก็คนเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าคนเหมือนกันกับคนสำคัญนี่บ่คือกันเด้เออกันคนสำคัญนี่เพิ่นมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งสูงส่งแต่ว่าอันไทเฮานี่โอ้ยหักแพงแบ่งปันยืนย้อนปอนดีเด้ออีพ่ออีแม่เพิ่นว่าคนเราให้อยู่ในลักษณะสี่ดีจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ต้องอยู่ในลักษณะสี่ดีคือหนึ่งดินดีสองน้ำดีสามลมดีสี่ไฟดีคือธาตุสี่ปัจจัยสี่อันนี้ล่ะผู้ใดก็ปรารถนาเนาะ
แนวนี้
<laughs>